Shaw Brothers ภูมิใจเสนอ Walt Disney
เออ
Snow White and Seven Dwarfs
โอ้แปลว่า สโนไวท์
Snow White และคน
คนแคระทั้งเจ็ดมาแล้วมาแล้วนี่เออ
แคระทั้งเจ็ด เป็นเวลาอันยาวนานและก็
เออ
ระยะทางที่แสนไกล
เออ long ago
ได้มี เจ้าหญิงคนหนึ่งนามว่า Snow White
โอเคสโนไวท์สวยสิเนี่ยเนี่ยโห
เนี่ยค่ะเนี่ย Snow White
เออ
Snow White ก็อยู่มาหลายหลายหลายสถานอะไรนะสถานการณ์
อ่า
แล้วก็ได้มาวันหนึ่งเนี่ยได้มาพบกับ Step Mother of Snow White ก็คือคุณแม่แม่เลี้ยงของ
ค่ะ
Snow White ซึ่งแม่เลี้ยงเนี่ยก็โหดร้ายใจร้าย
นี่แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
แล้วก็ ใช้ Snow White เยี่ยงกับคนรับใช้
อืม โอเค
และ Snow White เนี่ยก็ทำงานหนักมาก
เออ อ่าอ่าแล้วอืม
แต่วันหนึ่ง ผ่านมา
อืม
Snow White ก็ได้เดินไปขณะที่เดินไปเนี่ยทำงานไปด้วยเนี่ยได้ยินเสียงเพลง ในระยะทางที่ใกล้ๆค่ะจาก คนแคระทั้งเจ็ด
เออ seven dwarfs seven dwarfs อ่า
ที่ ที่พักอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังนั้น
ค่ะ
แต่แม่เลี้ยงเนี่ยคือ Step Mother เนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่เรากระทำไปเนี่ย ขณะที่เราอยู่ที่ปราสาทแห่งเนี้ย ก็ยังถือว่า พอจะคุยหรือว่าพอพบกับ Snow White วันหนึ่งเนี่ย ที่หล่อนได้มาปรากฏและเพลียปรากฏที่หน้าต่างของ Snow White
อ๋อ
พร้อมกับแอปเปิลสีแดงผลห้นึ่ง
โอ โอ้แอปเปิลแอปเปิลนี่สำคัญนะเนี่ย
ค่ะ แต่ฉันใดแอปเปิลผลนั้นน่ะแอปเปิลเหล่านั้นน่ะเป็นแอปเปิลที่มีพิษ
เออ อ่า โอ้
มีสารพิษ
อ่า จ้า
แล้วเหตุการณ์นั้นก็ได้ผ่านล่วงเลยไปแล้ว
ค่ะ กระทั่งกระทั่ง
จนกระทั่ง
มา แล้วเป็นยังไงต่อ
วันหนึ่ง ก็ได้พบกับเจ้าชายที่รูปหล่อ
อ่า
ที่ได้ขี่ม้าขาวมายัง ป่าแห่งนี้
forest
มาป่าแห่งนี้
forest ตัวนี้แปลว่าป่าป่า forest อ่า
ป่าแห่งนี้ ก็ได้ชื่นชมค่ะ
โอ
ห้ญิงอะไรเนี่ยช่างสวยงามขนาดนี้
เออเออ
What
the prince นี่ตัวนี้อ่านว่ายังไงนะคะ
ในคลิป นี่เนี่ย
อ่าก็คือคุกเข่าเหมือนคุกเข่า
เขาก็ได้
kneel down kneel down and kiss Snow White
เหมือน กับเพลงเนี้ย If you got on my knee I to be with you
เอ่อ
If I change tomorrow change I to hold you tight
เออ
ก็คือได้ทรุดเข่าลงไปนั่ง
แล้วก็
แล้วก็ได้
tenderly
kiss จูบ Snow White อย่างนุ่มนวลเบาๆ
Snow White โอเค <laughs> ในที่สุด
แล้วก็รอยจูบวันนั้นเนี่ย
เป็นยังไง
ทำให้เธอเนี่ยตื่นขึ้น
โอ้
Snow White และเจ้าชายได้ขี่ม้าได้ขึ้นไปขี่ม้า
ก็
ไปด้วยกัน
แล้วก็จบท้ายด้วย
และเราก็มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่าง
Where they live happily ever after จบด้วยความสุข
ความสุข
happy ending โอเคสวัสดี
ที่พบแต่ความสุข